หลังจากที่ประชุมครม.เมื่อ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมาอนุมัติจ่ายเงินเยียวยากลุ่มผู้เปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เดือนละ หนึ่งพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือนคือพฤษภามิถุนากรกฎารวมเป็นเงิน สามพัน บาท ทางกระทรวงพม.นะคะก็ได้ประชุมร่วมกับกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังได้ข้อสรุปออกมาว่าจ่ายรวดเดียวเลย สาม เดือนค่ะ สามพัน รวดเดียวเลยล่ะค่ะโดยกำหนดวันโอนเงินไม่เกิน ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ค่ะวันนี้รัฐมนตรีจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีพม.ย้ำว่าจากนี้หากยังมีคนที่ตกหล่นไม่ได้รับเงินอีกกระทรวงพม.จะใช้งบปกติเพื่อดูแลคนยากไร้ทุกคนต่อไปสำหรับกลุ่มเปราะบางทั้งสามกลุ่มมีจำนวน หกล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด รายประกอบด้วยเด็กที่ได้รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดถึงหกขวบ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบหก รายผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สี่ล้านห้าหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบหก รายและคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นห้าร้อยยี่สิบเก้า รายผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์หรือมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่สำนักงานพมจ.จังหวัดทุกจังหวัดหรือว่าศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วนพม.หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ บริการฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ครับ
นี่แหละค่ะกลุ่มเปราะบางไม่เกิน
สามพันบาทนะ
ยี่สิบ กรกฎาคมนี้เพราะมีฐานข้อมูลอยู่แล้วค่ะเอาไปเลยทีเดียว สามพัน เลยค่ะไม่ต้องรอทีละพันทีละพัน
กดไลค์กดไลค์ใจที่คิดว่าไหม